นิกกับพิมแทร็คแปด จดหมายจากพิมถึงนิก บ้านบนเขาซูริกแบล็ก นิกที่รัก ได้รับจดหมายและรูปถ่ายของแกแล้ว ขอบใจมาก รูปแกเป็นรูปที่สวยเก๋ ท่าทางสง่าน่าเกรงขามก็จริงอยู่ แต่ฉันว่าแกควรจะปล่อยให้ฉันเป็นผู้ว่า ไม่ใช่แก แกออกจะอวดดีตื่นตัวมากไปสักหน่อย นิสัยแบบแกนี่ เป็นได้แค่เพียงหมาก็พอจะทำเนา แต่ถ้าแกเป็นมนุษย์แล้วมีนิสัยอย่างนี้แล้วก็ แกจะต้องแย่แน่ มนุษย์อื่นเขาจะต้องเกลียดแก ชังน้ำหน้าไม่คบแก ทนแกไม่ได้แน่นอน อะไรที่จะน่าเกลียดไปกว่าการเห่อตัว ยกตัวข่มท่าน และอวดดีเห็นจะไม่มี นอกจากความชั่ว ความโลภ และความไม่จริงใจ เอาล่ะ พอทีเรื่องออกความเห็น จดหมายฉบับนี้จะไม่ยืดยาวเหมือนฉบับอื่นๆ เพราะเวลานี้ฉันไม่ค่อยมีเวลา จะต้องลงไปจับหนู อันที่จริงฉันชอบจับหนูเล่นเป็นกีฬา แต่การจับหนูที่จำจะต้องกระทำ เพราะเป็นงานนั้น ฉันไม่ค่อยจะเสน่หาสักเท่าไหร่ดอก เราเพิ่งกลับมาจากตากอากาศหน้าร้อน นายผู้ชายได้ลางานโรงพยาบาลสองอาทิตย์ เราทั้งสี่ คือนายผู้หญิง นายผู้ชาย ยายหนู แล้วก็ตัวฉัน เลยพากันไปเช่าบ้านที่เรียกว่า ชาเล่ หลังเล็กๆอยู่บนภูเขาสูงที่เมืองอื่น แบต้าเลยไม่ได้มาเฝ้า เพื่อคอยดูแลฉันอย่างเคย ทุกครอบครัวนอกจากยายแก่ซึ่งอยู่ชั้นล่าง ที่ฉันเคยไปทำให้เกิดเรื่องโกลาหล พากันปิดโวนุงไปอยู่ที่อื่นกันหมด ทีนี้พอกลับมาเจ้าหนูทั้งหลายเลยได้ใจ มาจากไหนต่อไหนเต็มไปหมด ทั้งในโรงรถของครอบครัวอื่น ในห้องเก็บของที่ใต้ถุน จนกระทั่งในครัวของเราก็มีตัวหนึ่ง ทุกครอบครัวในบ้านพากันเดือดร้อน จับกลุ่มปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดีจึงจะปราบหนูได้ นายผู้ชายบอกแก่นายผู้หญิงแกมหัวเราะว่า ฟังฟังดู รู้สึกว่าออกจะเหมือนนิทานเรื่อง The Pied Piper ทั้งๆที่พวกหนูทั้งหลาย ยังไม่ร้ายถึงกับต่อสู้กับหมา ฆ่าแมว กัดเด็กในเปล เลียซุปในช้อนของแม่ครัวกินอย่าง อย่างนั้นก็ตาม ทำรังในหมวกของพวกผู้ชาย กลบเสียงสนทนาของพวกผู้หญิงด้วยการร้องอีดอีดจี๊ดจี๊ด ทั้งห้าวทั้งแหลม เสียงแฟลตเสียงชาร์ปพร้อม ฉันไม่เคยเข้าใจคำพูดของนายผู้ชาย แต่เห็นนายผู้หญิงหัวเราะชอบใจ ต่อไปก็ไปร่วมประชุมกับเขาอีก คราวนี้มีใครคนหนึ่งแนะนำว่าควรหาแมวที่จับหนูเก่งๆมาเลี้ยงไว้ในบ้านสักตัวหนึ่ง เลี้ยงแมว เลี้ยงแมวเพื่อให้มันปราบหนู ฉันได้ยินเขาพูดกัน พอฟังได้แค่นั้นก็โกรธจนขนฟู หางกระดิกไม่ออกอยู่เป็นนาน การที่คนในบ้านคิดจะเอาแมวมาเลี้ยงเช่นนี้ เป็นการดูถูกฉันอย่างร้ายแก่ร้ายกาจที่สุด ฉัน พิมพ์ จำจะต้องแสดงให้ทุกคนในบ้านเห็นว่าฉันสำคัญกว่า มีความสามารถกว่าแมวหลายเท่านัก แมวจะมีอะไรในโลกที่ฉันเกลียดไปมากกว่าแมว เห็นจะไม่มีดอก ให้หมัดกัดสิ เมื่อฉันยังเป็นลูกหมา ฉันเคยถูกแมวตัวหนึ่งข่วน จนในตาข้างหนึ่งแทบจะแทบจะหลุดออกมาจากเบ้าตา เดี๋ยวนี้รอยแผลเป็นก็ยังอยู่ แต่ขนฉันมันหยิกปกปิด เลยไม่มีใครมองเห็น นานๆ แผลเป็นนั้นมันก็จะสำแดงอาการคันๆขึ้นมาสักทีหนึ่ง ไอ้แมวเลวทรามตัวนั้นข่วนฉันเพราะอะไรหรือ เพราะฉันยังเด็กอยู่ ไม่รู้จักภาษา อยากเล่นกับมันเท่านั้นเอง หมาทุกตัวที่ฉันรู้จักในเมืองนี้ถูกแมวข่วนมีแผลเป็นมาแล้วทั้งหมด มันทำเราชาวหมาก่อนทุกครั้ง อันที่จริง เราก็ไม่ได้คิดจะเป็นศัตรูงูงอดอะไรกับมันก่อนดอก แต่พอมันเห็นเราเข้า มันก็มักโก่งหลังขึ้น ขู่ดังฟู่ฟู่แล้วก็ข่วนเลย เมื่อมันทำกับเราอย่างนี้ ก็จำเป็นอยู่เองที่พวกเราชาวหมาจะต้องวิ่งไล่มันทันทีที่มันวิ่งหนี ถ้าเราจับมันได้ ต้องจับให้ถูกที่ ต้องคว้าคอมันไว้ ถ้ามัวงุ่มง่ามคว้าตรงอื่น มันก็หันมาข่วนเรา หน้าตาบวมปูดไปหมด แสบปวดแสบปวดร้อนไปหมด มันช่างร้ายกาจเหลือเกิน การกัดอย่างเราดีกว่ามาก อย่างน้อยก็ตรงไปตรงมา การข่วนนี่ช่างลับลมคมในพิกล จะให้เราชอบแมวอย่างไรกัน ถ้ามันไม่ปีนหนีขึ้นไปที่สูง จนเราเข้าไปใกล้มันไม่ได้ มันก็ข่วนเข้าเท่านั้นเอง ไม่เห็นเข้าทีที่ตรงไหนสักอย่างเดียว แล้วเดี๋ยวนี้คนในบ้านที่ฉันอยู่ ต้อง ต้องการตัวร้ายกาจนั่นเข้ามาเลี้ยงไว้เพื่อให้ช่วยจับหนู ฉันไม่ยอมเป็นอันขาด ฉันนี่แหละ จะช่วยจับหนู ไม่ต้องเลี้ยงแมวดอก ขืนเลี้ยงเถอะ ฉันจะจับทั้งหนูทั้งแมวทีเดียว ไม่เชื่อก็คอยดูฝีมือพิมพ์เถิด หวังว่าแกคงไม่ติฉัน ที่ฉันใช้คำว่าฝีมือ ในเมื่อฉันไม่มีมือ แต่จะให้ฉันทำ จะให้ใช้ แต่จะให้ฉันใช้คำว่าฝีปากก็ยังไงยังไงอยู่ ทั้งๆที่ฉันใช้ปากมากกว่าอย่างอื่น แต่ฉันก็ไม่กล้าใช้คำว่าฝีปากในการจับหนูจับแมวอยู่นั่นเอง ก่อนที่จะลงไปแสดงฝีมือหรือฝีปากในการจับหนู ฉันจะต้องอธิบายเรื่องหิมะหรือเรื่องสโนว์ให้แกฟังสักหน่อย แปลกแท้ๆที่แกไม่อยากรู้จัก ไม่เคยเห็นหิมะ อ๋อ ถูกแล้ว แกไปจากซูริกตั้งแต่อายุยังไม่กี่เดือน แต่เมืองไทยน่าจะมีนี่นา เจ้าสโนว์หรือหิมะเนี่ย มันมาที่นี่ตอนหน้าหนาวทุกปี บางปีก็มานาน บางปีก็มาน้อยหน่อย มันเป็นอะไรเบาๆขาวๆที่ปลิวลงมาจากท้องฟ้าเวลาอากาศหนาว บางทีมันก็ตกลงมากองที่พื้นสูงกว่าขาของฉันอีก ฉันเลยต้องกระโดดหยองๆอย่างกระต่ายป่า เมื่อปีก่อน มันตกลงมากองสูงเกือบเท่าหลังเจ้าไฮมี่ศัตรูของฉันแน่ หิมะเนี่ยอ่อนนุ่ม นุ่มกว่าเก้าอี้ยาว แล้วก็เย็นเจี๊ยบ ไม่น่าเชื่อที่แกไม่เคยเห็น บนภูเขาเวลาหิมะตกมากๆขาวไปหมด มนุษย์ต้องใช้ไม้ยาวๆสวมนอกรองเท้าทั้งสองข้าง เดินบนหิมะ เพราะเขากระโดดหยองๆอย่างเราไม่เป็น การสวมไม้ยาวๆเดินบนหิมะนี่มนุษย์เรียกว่าสกี บางคนที่ดัดจริตหน่อย ก็เรียกว่าชี คนบางคนเดินบนไม้นี่ได้ว่องไวมาก แต่บางคนก็ล้มลุกคลุกคลาน นายผู้หญิงของฉันเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว เมื่อแรกก็ล้มลุกคลุกคลานเหมือนกัน เวลานี้นายผู้หญิงไม่ค่อยสบายเป็นหวัด ยายหนูกับฉันเลยไม่ค่อยได้ออกไปเดินเล่น แต่ฉันก็ไม่ต้องไม่ได้ต้องการจะไปไหน ฉันอยากจะใช้เวลาล่าหนูเพื่ออวดฤทธานุภาพของฉัน ไม่งั้นดีไม่ดีเขาพากันเอาแมวมาเลี้ยงเลยแย่ ฉันรู้สึกว่าฉันชอบคางคกของแกมากกว่าแมว เมื่อวานฉันจับหนูได้สองตัวในห้องเก็บของใต้ดิน และตัวหนึ่งนอกบ้าน วันนี้เคราะห์ร้ายยังไม่ได้สักตัวเดียว มันท่าจะกลัวฉันกระมังจึงไม่กล้าออกจากรู แต่มันจำจะต้องออกมาหาอาหาร ฉันก็จะต้องดักเล่นงานมันตอนนั้น แน่ ฉันได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกอีกแล้ว ลาก่อนแล้วนะนิกเพื่อนรัก นายพรานจะออกล่าสัตว์แล้ว จากแยกผู้ฆ่ายักษ์ หรืออีกในหนึ่ง นิมผู้ฆ่าหนู ปลอที่เปลี่ยนพิมพ์เป็นนิมครั้งนี้ ก็เพื่อให้สัมผัสอักษรกับหนูเท่านั้นเอง